สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับที่เป็นราศีเนาะครั้งแรกนะครับของโดนะครับ ก็ทำให้ สิบสอง ราศีทำไปแล้วสองนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก สิบ นะครับ เราก็ยังมีแยกความรักต่างหากนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีมิถุนนะครับลัคนามิถุน ราศีมิถุนนะครับ ให้ผลในช่วงเอ่อหรือผู้ที่เกิดในวันที่สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ การทำนายนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้ามีความรู้สึกว่าเอ่อไม่สะดวกดูกับโด ก็ขอให้ดูกับผู้พยากรณ์ที่ท่านไว้ใจนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับ โดทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็เอ่อถ้าเกิดว่าตรงไม่ตรงหรืออย่างไรเนาะ เพราะว่าตอนนี้โดอัดในช่วงของมีนาเนาะ แต่จะให้ผลในช่วงของเดือนเมษา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผลยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมานะครับ หรืออยากจะให้ปรับอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกล่าวกันได้ครับ หรืออาจจะพูดคุยกันสนุกสนานนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจนะครับ D O Activity นะครับ ชื่อเดียวกับช่องเลยครับ แล้วก็ สำบายดีสปปลาวนะครับ ก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับ เข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคนที่เกิดลัคนามิถุน ราศีมิถุนนะครับ ก็ลัคนาตัวเอง <laughs> ก็ไม่รู้จะยังไงครับ ก็ลุ้นกับพร้อมทุกท่านแหละครับ อืม มีหน้าที่อ่านตามหน้าไพ่นะครับ มายังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับ อืม อะไรเอ่ย ไม่ใช่อันนี้ การแจ้งเตือนอะไรเนาะ อ๋อ โอเค ไม่เกี่ยวกันนะครับ ลัคนามิถุน ราศีมิถุนนะครับ ให้ผลในช่วงของเดือนเมษาเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไพ่ก็ใช้งานมาสมบุกสมบันนะครับ บางทีก็ร่วงบ้าง นี่ก็นี่บ้างนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ Justice Queen of Wands Ten of Wands ขึ้นมาสองใบเลยครับ เอ่อ Nine of Cups Two of Swords นะครับ Four of Wands Ace of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles นะครับ The Wheel of Fortune นะครับ Page of Wands โอเค อย่างแรกที่เราเห็นก่อนเลยนะ เดือนนี้ถามว่าโดยรวม ปังเกือบสุด แต่ก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมด อืม ประมาณนั้นนะครับ เด่นในเรื่องของการงานมากครับ แล้วในเรื่องของ income นะครับ โดยรวมอ่ะ คุณอาจจะมีการก่อนหน้านี้เนาะ ในช่วงของมีนา ซึ่งกำลังอัดอยู่ในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงที่ คุณกำลังถูกเปลี่ยนถ่ายหรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้น นะครับ บางคนมีการในเรื่องของการสมัครงานใหม่ มีคนใน เอ่อ มีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือบางคน เอ่อ สมัครงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะครับในช่วงนี้นะครับ และคุณจะ พูดตรงๆว่าจบจากสิ่งที่ ไม่ใช่เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับ สิ่งที่เป็นหลักเป็นฐานเป็นอะไรที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ทำอะไรได้โดดเด่นกว่าเดิมนะครับ มันเหมือนโดดเด่นโดดเด่นกว่าเดิมเนี่ย แต่ก็ไม่ได้แบบ สู่จุดสูงสุดนะ ยัง คิดว่ายังนะครับ แต่คุณอาจจะมีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อน แต่เดือนนี้คุณจะค่อนข้างที่จะ สบายๆนะครับ ไม่ว่าผลก่อนหน้านี้อาจจะเป็นช่วงเดือนมีนาเนาะ มันจะเป็นยังไงก็ตาม แต่พอเข้าเดือนเมษาสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะดูมีความรู้สึกว่าตัวเองอะสบายๆมากขึ้น เอ่อ เอาการเอางานมากขึ้น กลับมาสดใส ถ้าก่อนหน้านี้ไม่เคยแบบว่า อาจจะด้วย สถานการณ์ในเรื่องของงานเนาะ มันอาจจะ มีเรื่องให้คุณกดดันนะครับ หรือมีเรื่องที่คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ซึ่งมีแน่ๆนะครับ ถ้าคิดว่าสามเดือนนี้ก่อนหน้านี้หนักแล้ว เดือนต่อไปขอให้เตรียมความพร้อมไว้นะครับ เพราะหนักกว่านี้ <laughs> นะครับ แต่คุณ คุณด้วยความที่ อาจจะด้วย อาจจะเคยทำสายงาน บางคนอาจจะได้ทำในในเรื่องของการสายงานเดิมเนาะ เพราะบางคนมันมีในเรื่องของการสมัครงานใหม่ เพราะฉะนั้นนะบางคนอาจจะได้ทำในส่วนของงานที่เป็นเดิมๆ ลักษณะเดิมๆ รูทีนเดิมๆ เกี่ยวกับบริหารจัดการคน หรือบางทีมันเป็น เน้นในเรื่องของการปรับตัวศิลปะการอยู่กับคนอะไรเงี้ย อาจจะต้องงัดออกมาใช้เหมือนกันนะครับ ปัญหาในช่วงที่ผ่านมา เอ่อ อย่างที่เราบอกเนาะ มันมีในเรื่องของการ การเขาเรียกว่า หนึ่ง คำพูดการเจรจา บางทีมันอาจจะไม่ค่อยได้เข้าหูคน หรือบางที <laughs> อาจจะด้วยนิสัยส่วนตัวด้วยเนาะ หรือบางทีมันอาจจะจบ หรืออาจจะเป็นการแยกย้ายจากสิ่งหนึ่ง หรืออาจจะมีการดีลอะไรบางอย่างที่ไม่ลงตัว ทำให้คุณน่ะไม่อยากไปต่อในความสัม ในหลายๆเรื่องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน แต่โดยส่วนใหญ่โดยจะเห็นเป็นเรื่องงานแหละ ซึ่งบางทีอ่ะคุณด้วยความที่ว่าผลประโยชน์ที่คุณได้อ่ะมันอาจจะไม่เข้า มันอาจจะไม่ได้รับได้ ดีเท่าที่ควร และพูดตรงๆว่าคุณมีภาระที่ต้องใช้จ่ายเยอะ อืม คุณก็เลยหาลู่ทางที่ขยับขยายไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับ เงินส่วนใหญ่หมดไปกับอะไรรู้ปะ บ้าน กงสี บางคนทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นธุรกิจแบบ Family Business อ่ะ อืม นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าหมดไปกับบ้าน หรือคน คนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีก็จะ เอ่อ ในเรื่องของการเงินเนาะ เราก็ต้องไปช่วย support เขาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วยในเรื่องของค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนต้องผ่อนบ้านผ่อนอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หรืออาจจะในอีกกรณีนึง คุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนอะไรเพื่อหวังผลในระยะยาว ซึ่งถามว่าทำได้เต็มที่ไหม ยังไม่สุดครับ ยังไม่ ยังไม่ถึงที่สุดของคุณ ปัญหาส่วนใหญ่มันมาจาก หนึ่ง คุณคาดหวังในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะ อืม ซึ่งถามว่าโดยรวมอ่ะ มันจะฟื้นไหม มันจะฟื้นครับ แล้วคุณอ่ะค่อนข้าง แต่คุณอยากได้เร็วกว่านี้นิดนึง เพื่อทำให้ตัวเองดู ดูชายในสายงานของตัวเอง หรือบางคนน่ะ อยาก อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองแบบ บางคนแบบ อยากได้งานที่เป็นแบบสายงานเนี้ย ฉันชอบตรงเนี้ย ฉันอยากได้ มันก็เลยเหมือนแอบใจร้อนนิดนึง กระหายความสำเร็จนิดนึง ซึ่งถามว่ามันมีทั้งดีและไม่ดี เพราะบางทีมันอาจจะได้ ได้อะไรที่บางทีได้ไม่คุ้มเสีย อืม ต้องบอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูในเรื่องของการงานก่อนแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ Nine of Swords Five of Cups ในเรื่องของการงานมันมีในเรื่องของความกดดันความคาดหวังอะไรหลายๆอย่างเยอะมาเหมือนกันนะครับ แล้วเดือน เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนแห่งการทำงานหนัก แต่ถามว่าบางคนนะ บางคนอาจจะอยู่ด้วยเงิน เงินล้วนๆเลยครับ อืม หรือบางคนอาจจะมีด้วยภาระอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันต้อง move ไปอยู่ที่อื่น เพื่อการเงิน อืม ที่ดีกว่า ที่พอชัวร์กว่า อืม แต่บางคนนะ อาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับเน้นในเรื่องของการให้ความรู้ การทำงานอะไรที่เป็นแบบเรียนรู้คนนะครับ หรืออาจจะต้องใช้ในสติปัญญาในการทำงานเยอะขึ้นนะครับ บางคนอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะ บางคนอาจจะต้องไปเทคคอร์สระยะสั้นอะไรเงี้ย ในการที่จะทำให้เหมาะ ทำให้ตัวเองเหมาะกับสายงานที่ตัวเองไปเลือกทำนะครับ มันอาจจะมีคอร์สระยะสั้นที่บางคนบางทีคุณอาจจะต้องไปลงทุนลงแรงในการเรียน ซึ่งบางทีถามว่าล้าไหม เพราะดูดูโดยรวมในเรื่องของการเรียนด้วยเนาะ บางคนอาจจะเสียตังค์ในเรื่องของการเรียนด้วยนะ ซึ่งถามเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย โดยรวมนะครับ โดยมีความรู้สึกว่าคุณลงทุนไปกับสิ่งเนี้ยค่อนข้างเยอะ หรือในอีกกรณีหนึ่งคุณค่อนข้างคาดหวัง ถ้ามองในแง่ดีหน่อย โดยมีความรู้สึกว่าคนที่ พอเป็นครอบครัวครับ ครอบครัวก็มีส่วนในการช่วยเหลือคุณเหมือนกันนะครับ อืม บางคนเนาะ ถ้ามีความรู้สึกว่าติดขัดในเรื่องของการงานหรือการเงินอะไรเงี้ย ครอบครัวยัง support ได้อยู่นะครับ ยังมีการ support ได้รับกำลังใจหรือบางทีคนที่เรารู้สึกว่า อบอุ่นใจอะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เพื่อน แฟน คนที่รักก็คนที่นับถืออะไรเงี้ย อืม หรือคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่โดย โดยส่วนใหญ่โดเห็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ซะมากกว่า ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค่อนข้างดีนะครับ อืม เงินส่วนใหญ่บางทีได้มาจากผู้ใหญ่นี่แหละ แล้วผู้ใหญ่ค่อนข้างให้โอกาสในเรื่องของการทำงาน แต่คุณต้องแลกกับภาระงานที่ค่อนข้างหนักนะ หนักจริงๆ โดเห็นเลยว่าเดือนนี้คุณสู้ สู้ยิบตาเหมือนกันนะครับ การเงินนะครับ Page of Cups ขึ้นมา Three of Swords ขึ้นมา เอ่อ ในเรื่องของการเงินเนาะ Ace of Pentacles ระวังในเรื่องของการหยิบยืมตังค์เลยครับ ง่ายๆ ได้ใจความ แต่ คุณค่อนข้างควบคุมในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะ อืม อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์นะครับ บอกเลยไปแล้วไปรับเหมือนกัน อืม แล้วก็มันคนส่วนใหญ่อะครับ ถ้าเป็นเงินที่มาจากเงินออนไลน์ บางคนเทรดหุ้นเทรดอะไรเงี้ย อืม ทำพวกบิตคอยน์คริปโตอะไรเงี้ย ดี ดีมาก อืม หรือ ผู้หญิงที่ค่อนข้างทำงานเก่งๆอะครับ จะมี มีส่วนช่วย บางคนนะ บางคนอาจจะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อาจจะมีส่วนในเรื่องของการ ในเรื่องของการเงินเข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับ หรือเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่อาจจะ support ในเรื่องของการเงิน support ตัวเองได้ รู้จักควบคุมการเงิน ค่อนข้างดี ค่อนข้าง strict เพราะว่าหนึ่ง ไม่ใจอ่อนเลยอะ ดูแล้ว ดูทรงแล้วคุณไม่ใจอ่อนอะไรกับ กับสิ่งที่เข้ามากระทบเลยนะครับ ความรัก ขออนุญาตเปิดเซตเดียวนะครับ แล้วก็เพราะโดจะทำเซตที่เป็นความรักแยกให้อยู่เนาะ สำหรับคนทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ Seven of Wands นะครับ อืม The Sun King of Wands เอ่อ คนโสดก่อนนะ คนโสดอะถามว่ามีคนที่เข้ามาแหละ The Empress ต้องบอกก่อนนะ คนโสดก่อนนะครับ คนโสดเนี่ย อืม มันเหมือนคนที่เข้ามาส่วนใหญ่อะจะมาจากทางออนไลน์ แล้วบางทีคนที่อาจหน้าเด็กกว่า หรือมีนิสัยค่อนข้างเป็นเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ย มีแนวโน้มได้กินเด็กนะคะ บอกเลยนะครับ แต่ถามว่าโดยรวมเดือนนี้โดดเด่นมากเลยนะ ไม่เด่นกับคนโสดเท่าไหร่ มีตัวเลือกนะ เฉพาะคนโสด แต่คนมีคู่อะเด่นมาก คืออะไรรู้ไหมครับ ถ้าก่อนหน้านี้ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการยกระดับความสัมพันธ์ อืม มันสดใสอ่ะ มันอาจจะมีการตกลงในเรื่องของเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ย อืม มีแน่ๆครับ อืม ความรักกลับมาสดใสนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้เป็นปัญหากันนะ เพราะมันมีในเรื่องของการบล็อกกันไปนะครับ อ้อ คนโสดโดนึกขึ้นได้อย่างหนึ่ง อาจจะมีคนที่มีลักษณะเหมือน ผู้ชายอาจจะเจอแม่ม่าย พ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ย แม่ม่ายเนาะ แล้วก็ผู้หญิงก็อาจจะเจอพ่อม่ายนะครับ อาจจะมีพันธะหรืออะไรอย่างเงี้ยติดมาด้วยนะครับ แต่คนมีคู่นะครับ อาจจะมีเกณฑ์มีมีลูกนะ อืม ถ้าพร้อมก็มีได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่พร้อมก็ป้องกันดีๆแล้วกัน อืม เนาะ สุขภาพนะครับ Ten of Cups อืม ระบบน้ำร่างกาย Four of Swords เอ่อ ช่วงนี้ถ้าทำงานหนักเกินไปอาจจะต้องพักผ่อนนิดนึงเนาะ ดูเห็นชัดๆเลยอะสายตา ความเครียด ความกดดัน ภาวะซึมเศร้า แล้วบางทีมันอาจจะมาจากคนรอบข้างด้วยนั่นน่ะ ทั้งนั้นเลย อืม ความดันโลหิตสูง ความเครียดความดันทั้งนั้นเลยครับ เอาขึ้นมาอีกเนี่ย บ้านหมุนอีกต่างหาก เอา เอาเข้าไปคุณเอ้ย อืม นะครับ ก็ลองบริหารจัดการตัวเองดูเนาะ บริหารความเครียดตัวเองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรนะครับ สำหรับคนที่เกิดลัคนามิถุนราศีมิถุนนะครับ เดือนนี้เป็นนักสู้จริงๆนะครับ ก็สู้ๆกันไปนะครับ อืม Celebrate Defense นะครับ อืม Seek Beauty นะครับ อย่างที่บอกเนาะ บางคนน่ะมันมีในเรื่องของ Be Spontaneous ครับ Illumination นะครับ อืม อย่างที่บอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมครับ และเพื่อไปสู่จุดที่ดีกว่า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของคุณโดย โดยรวมล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ใบแรกขึ้นมา ยอมรับในความแตกต่างครับ ยอมรับในความจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง <laughs> ชอบเล่นกันเนาะเดี๋ยวเนี้ย เออ ไม่รู้อะไรนะครับ แต่มันอาจจะเป็นในอีกมุมนึงอ่ะ มีความรู้สึกว่ายอมรับในข้อ ข้อดีและข้อเสียของตัวเอง ถ้ามองตามหน้าไพ่นะ โดยมีความรู้สึกว่า รู้ว่าเราอ่ะพลาดตรงไหน ไม่เก่งตรงไหน เติมให้เต็มครับ แล้วยอมรับให้ได้ว่าเออมันก็เป็นความเป็นจริงของเราอ่ะ มันก็เป็นตัวตนของเราอย่างหนึ่ง เรามีหน้าที่แค่อุดรอยรั่วมัน แล้วทำให้มันมีความสุขที่สุด ไม่ต้องเอามากดดันตัวเองนะครับ อืม ทำให้มันสบายๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกว่า ไม่ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่ากว่าคนอื่น ตัวเองมีคุณค่าในตัวเอง แค่จะ จะอยู่ในเวไหนแค่นั้นเอง อืม นะครับ ทุกคนมีจุดที่ดีและจุดที่ไม่ดีของตัวเองเนาะ Sick Beauty บางคนน่ะ มันมีจริงๆครับที่แบบมีความรู้สึกว่า ฉันเครียด ฉันจะทำได้ไหม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะ สดใสไว้ครับ มองหาความสวยงามในสิ่งที่คุณกระทำอยู่นะครับ และอยากให้คุณ เป็นความสวยงาม กลับมาเป็นความสวยงามของตัวเองและโลกทั้งใบของคุณนะครับ เพราะว่าบางทีอ่ะมันมีจริงๆนะที่แบบว่าอาจจะกังวลมากไปนะครับ แล้วมันทำให้คุณอ่ะ หรือแม้กระทั่งว่ามีสิ่งรบกวนคุณค่อนข้างเยอะ อืม แต่จะแบกมันไว้ให้มันเป็น อันนี้เอามาจากหนังเนาะ จะแบกมันไว้ให้มันเป็นเป้ยักษ์ๆใส่ของหนักๆ หิน ยี่สิบสามสิบ อัน เสื้อผ้าหนาๆ หรือจะแบกมันเป็นแบบกระเป๋าตังค์เบาๆ อยู่ที่ตัวคุณเลยครับ อืม Be spontaneous อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการเงิน โดเห็นเลยว่าในเรื่องของการเงินน่ะ คุณค่อนข้าง หรือแม้กระทั่งในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยเนาะ โดมีความรู้สึกว่าเดือนนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ แล้วคนที่เข้ามาก็มีทุกรูปแบบเลย อืม มันทำให้สิ่งหนึ่งที่โดอยากแนะนำเหรอ เอ่อ เลือกคนที่เขาให้แล้วรับเท่าๆกันนะครับ ในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์อะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งการไปช่วยเหลือคนในที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งคนรู้จักทั่วไปด้วยนะ อืม ถ้าบางคนเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดไง อืม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การให้และการรับที่เท่ากันน่ะ มันก็เป็นเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่งของคนเมถุนนะ อืม คนเมถุนนะ Illumination ครับ ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาเนาะ อืม สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเหลือคุณในการแก้ไขปัญหาได้คือตัวคุณเองครับ และความคิดและก็ mindset ที่ดีของคุณ อืม เท่านั้นเลยครับ เดือนนี้บางทีอาจจะเป็นการขอหยิบยืมความช่วยเหลืออะไรเงี้ย หรืออาจจะขอจากคนที่เก่งและฉลาดกว่า ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด การขอข้อมูลหรือการขอองค์ความรู้อะไรจากคนที่เขาเก่งกว่าในสายงานของเรา หรือในเรื่องของการใช้ชีวิต บางทีเขามีประสบการณ์ชีวิตมากกว่า ในหรือในด้านด้านนั้นมากกว่า บางทีการขอเขา แต่เราก็ต้องมา adapt ในมุมของเรา และปรับให้มันเป็นมุมของเราให้ได้ดีที่สุด เท่านั้นเองครับ ขอบคุณนะครับ ชาวเมถุนนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปความรัก แล้วก็ดวงรายสัปดาห์เนาะ โดน่าจะทำแล้วล่ะ ทำ ใช่ ทำแล้ว <laughs> ทำแล้วนะครับ ของดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในเดือนหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเจอ สอง วีคหน้า ความรักแล้วก็เดือนถัดไป โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ